เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการ OB1 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม WWE SmackDown ปะทะ Raw ปี 2010 กันนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันที่เม็กซิโกในศึก SmackDown ครับผม คนแรกมาจากลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียครับผม John Morrison นะฮะ John Morrison นี่ถือว่าเป็นชายที่ใส่ท่า Starship Press ได้สวยที่สุดเลยนะครับผม <laughs> เพราะท่าไม้ตายเขาก็คือท่านี้นี่แหละ John Morrison นี้รู้สึกว่ามีหลายชื่อมากเลยนะ ทั้งจอห์นนี่ไนโต จอห์นนี่เลสซิ่ง เฮ้ย จอห์นนี่ซูเปอร์สตาร์ จอห์นนี่อันต้า แล้วก็ John Morrison นี่แหละ โอ้โหหรือจอห์นนี่เดสเฮ้ยคนละคนกันแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าช่วงในเกมเนี่ยนะ ประมาณปี 2009-2010 นี้แกจับคู่กับเดอะมิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมแน่ เขาก็คือ John Morrison ครับผม ปัจจุบันนี้อยู่กับ TNA เอ้ย อยู่กับ Triple A นะ รู้สึกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม เอาอีกคนนึงนี่ พิ้วเลยครับผมแม่จากไหนไม่แน่ใจครับผม แต่ที่รู้ๆเขาคือเอเวนบรอนหรือปัจจุบันใช้ชื่อว่าแมสไซดาหรือแมสซีดันไม่แน่ใจครับผม เขาก็คือผู้ที่ใช้ท่า Shooting Star Press ได้สวยที่สุดเลยนะ เท่าที่ผมรู้นะ แล้วอีกคนนึงที่ผมรู้สึกว่าเขาใส่ท่า Shooting Star Press ได้ว้าวมาก ๆ เลย ก็น่าจะเป็นอดัมแฮงแมนเพจหรือเคนนี่โอเมก้าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมมาเริ่มแมตช์มาว่าไงกรรมการสารคังจอนี่ในโตวิ่งมาถีบยอดหน้าเขาก่อนเลย แล้วจับกดยังไง ยังไงไม่ได้ครับผมแม่ ถ้าผมเรียกชื่อสลับกันต้องขอไปอ้าวยังไง โอ้โห Shooting Star Press เอ้ย Starship Press เฉยเลยเอายังไงเนี่ยเอากระโดดทิ้งเสือกใส่หลังครับผมแม่ แมตช์ยังเริ่มไม่ทันถึงไหนเลยใส่ Starship Press แล้วเลยนี่ เอาเตะครับผมจอเมซัน dropkick เข้าไปครับไม่แน่ใจว่า dropkick หรือ drop sault นะเอาโอเคยังไงจอเมซันจับล็อกคอเป็น side headlock ครับผมยังไงลากมาแล้วก็เหวี่ยงไปครับผมแล้วก็จับ neckbreaker neckbreaker ยังไงเอาจะลุกขึ้นเหรอ มาเด้งเชือกมาใส่เป็นเอนซาคูริครับผม เรียกชื่อผิดขออภัยครับผมเอาจับขาเข้าล็อกครับผมแล้วยังไง ทิ้งตัวลงไปหักขาครับผมแม่ไม่รู้ท่าอะไรผมขอเรียกว่า leg breaker อ้าว John Morrison วิ่งมาเจอจับทุ่มข้ามสะโพกเฉยเลยครับผม ทุ่มหรือเหวี่ยงนี่แหละเอายังไงอีเวนบอลกระทืบอย่างต่อเนื่องแล้วก็จับเหวี่ยงเข้าไปอัด turnbuckle ครับผมกรรมการหลบหน่อยแน่ วิ่งมาทำอะไรอีเวนบอล <laughs> John Morrison ศอกครับผมศอกเข้าไปอีกศอกเข้าไปอีกครับผม แล้วก็ศอกอ้าวเฮ้ยกรรมการอ้าวโอเคล่วงล่วงยังไงเอาเด้งเชือกครับผม แบบนี้ต้อง Shooting Star Press ครับผมแน่ท่าของใครสวยกว่ากันครับผม มาจับขึ้นมาครับผมแล้วก็เหวี่ยงไปอัดกับที่กั้นคนดูแล้วก็ต่อยต่อยเสร็จแล้วก็ต้องต่อยครับผมซ้ำเข้าไปอีกทีครับผมแหมภาพแหลกขออภัยครับผมโทรศัพท์กากเหลือเกินครับผมแหมผมไม่มีคอมอะโอเคยังไงสอกเข้าไปแล้วก็ตบล่วงครับผมโอ้โหตบทีหน้าคว่ำเลย มาครับผมยังไง John Morrison จับขึ้นมาแล้วก็จับ Hurricanrana แล้วก็ต่อยครับผม ขึ้นเชือกแล้วยังไง John Morrison โอ้โหสปริงตัว moonsault ครับผม หรือ moonsault แหกขาแหกขา moonsault นั่นเองมาจับบิดแขนแล้วยังไงจับ neckbreaker ครับผมแหมเพิ่มท่าเต้นเข้าไปด้วยครับผมแล้วก็จับทิ้งเข่า ลงบริเวณใบหน้าของอีเวนบอลครับผมยังไงเนี่ยจับ neckbreaker อีกทีครับผมวิ่งมา neckbreaker ครับผม จับเหวี่ยงไปอัดกับเสาใช่ไหมเสาเวทีมุมเวทีไม่รู้ โอเคขึ้นมากรรมการนับ6แล้วยังไง ยังไงครับผม โอเค จับ frog splash เอ้ย crossbody ครับผม John Morrison crossbody ลงไปแล้วยังไงเนี่ยท่าไม่ตายขึ้นแล้วอ้าวจับไม่โดน โอเคตบเข้าไปแล้วก็กระโดดถีบครับผม เต็มเต็มหน้าเลยไหมล่ะได้เวลาใส่ท่าไม่ตายแล้วครับผมไม่รู้ท่าอะไร โอเคกลับจับนับโอ้โหไม่สามครับผม กลับจับอะไรเนี่ยโอเคกระโดด springboard enziguri แบบพี่โคดี้ยังไงเล่าเอาจับขามาแล้วก็ม้วนลงไปอ้าวมันติดที่กั้นคนดูเอ้ยติด turnbuckle แล้วเอายังไง อีกทีอ้าวอะไรเนี่ย มันติดแล้วจะไปใส่ซ้ำทำไมอีเวนบอลเตะไป เตะไปยังไงเตะเหรอนี่จอนนี่ <laughs> จอนนี่เดฟแล้ว อ้าว ยังไงแบบนี้เด้งเชือกมาเอ็นซาคุริอีกทีครับผม John Morrison จอห์นนี่เดฟอะไรเล่า <laughs> จะจอห์นนี่เลสซิ่งนะมันจอห์นนี่กากาโนโอเคจับบิดไปบิดมาแล้วก็กลายเป็น backbreaker เฉยเลยแล้วทิ้งศอกเข้าไปหนึ่งทีทีเดียวไม่พอขอสองทียังไงจะสามทีไม่ขอเต้นก่อนเต้นเสร็จแล้วก็ทิ้งศอกแน่กางเกงรู้สึกลายคล้ายๆกันครับผมมีสีแดงเหมือนกันแล้วกระโดดทิ้งศอกอีกทีครับผมถ้าไม่ตายขึ้นแล้วพี่นี่ shooting star press ครับผมจับกดนับ1 2 3โอ้โหแมตช์นี้เป็นแฮนดิแคปครับผมใครขึ้นมาพี่ต้าเหรอพี่ต้ามานี่เลยพี่ต้าไปเลยยังไงมันมีท่าไหมเนี่ยอ้าวไม่เป็นไร monkey flip ก็ได้ผมคิดว่าถ้าเหมือนภาค 2011 เนี่ยมันจะมีท่าเขาเรียกอะไรนะ Starship Pain โอ้ย อึดเหมือนกันนะพี่ต้า <laughs> โอเคจับพี่ต้า neckbreaker หัวทิ่มลงไปแล้วแล้วก็จับพี่ต้าขึ้นมาอีกทียังไงอย่าบอกนะว่าจะยกพี่ต้าไม่มันต้องเกี่ยวคอดิ โอเค แล้วก็ขึ้นเชือก Starship Pain อ้าวโหเจอเขาดักครับผม ยังไงเขาดักไม่เป็นไรนี่ เอาตีนไปกินครับพี่ต้า โอเค John Morrison ขึ้นเชือกแล้วก็กระโดดทิ้งศอกลงมาครับผม เอายังไงทีเดียวไม่พอครับผมขออีกทีทิ้งศอกลงมาไม่รู้ว่าวหรือลงกลางหลังเต็มๆโอเคอ้าวขออีกทีดิทิ้งศอกเต็มใบหน้าเลยครับผมเต็มหัวพี่ต้าพี่ต้าว่าไงพี่ต้าเฮียต้าโดนตบแล้วครับผมแล้วก็ศอกยังไงนี่ dropkick dropsault อะไรเนี่ย อะไรยังไงยังไง อ้าวเด้งเชือกมาเอ้ยอย่าบอกนะ Batista Bomb อ๋อไม่ใช่ เอ้ยท่านี้เหมือนเจฟฮาร์ดี้เลยนะ Hurricanrana แล้วก็ต่อยนี่เตะเข้าไปอีกทียังไง เฮ้ยท่ามาแล้วท่าไม่ตายมาอุ้ย มึงจะอึดไปไหนวะพี่ต้า พี่ต้าอ้าวยังไงเตะโดนไม่โดนไม่รู้ <laughs> ที่รู้ๆพี่ต้ายืนมืนโอเคโดนสักที มา ขอปิดบัญชีด้วยท่าไม่ตายอีกทีกระโดดลงมาต้องได้2แล้วรอบนี้1 2อุ้ย ถ้าผมบอก3มันคงจะได้3นะโอเคกระโดด springboard มาอ้าว อะไรวะ โอเคโอเคมาขึ้นเชือกแล้วยังไงกระโดดไอ้โอ้พี่ต้าหลบได้ครับผมหลบ crossbody เหรอนี่เตะเข้าไปจับไปเลย จับเหวี่ยงไปอัดกับ turnbuckle แล้วก็เตะเตะแบบเดเนียลไบอันนี่แหละนี่อ้าว ลงไปนอนแบบนี้ก็กระทืบอีกกระทืบอีกกระทืบอีกครับผมเนี่ยไม่เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของพี่แกเลยนะคล้ายๆชอนไมเคิลนะว่าไหม อ้าวจับมาแบบอีเวนบอลอีกแล้ว ท่าอะไรเนี่ย จับล็อกขาแล้วก็ม้วนเหรอ แล้วมันม้วนอยู่ที่เดิมด้วยนะ เตะไปแบบนี้แหละพี่ต้ายังไง พี่ต้าทำอะไรของพี่ต้านี่ล็อกคอมายังไงต่อจับจับจับอ้อยโดนต่อยโดนต่อยเฮ้ยยังไงเนี่ยโอเค รู้แล้ว DDT ผมสลับกับภาค2006 นะที่ต้องกดตัว O มันจะเป็นการ DDT ใช่ไหมโอเคมากระโดด dropkick ครับผม springboard dropkick โอเค อ้าวอะไรเนี่ยจะขึ้น turnbuckle อ้าว โอเค Starship Pain ทำเพื่ออะไรแบบนี้อุ้ยเหมือนจะโดนนะเหมือนจะโดน โอเคแบบนี้กระโดดทิ้งศอกไปอีกทีพี่ต้ายอมได้แล้วพี่ต้า มาทิ้งศอกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่แบบ ขอเต้นก่อนนี่พี่ต้า อ้าวเฮ้ยพี่ต้าผลักเหรอผลักเหรอนี่เอาปลาไปกิน <laughs> มา moonsault เอ้ย Shooting Star Press อีกรอบนับหนึ่งเอ้ย เดี๋ยวนะพี่ต้า โอเค ขอ neckbreaker ไปก่อนทีนึง มาม้วนพี่ต้ามา พี่ต้าลุกขึ้นมาอีกแล้วอ่ะพี่ต้า พี่ต้าช่วยเจ็บให้ผมหน่อยดิพี่ต้า โอ้ผมจะใส่ท่าพี่ต้า โอ้โห ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย ไม่เป็นไรพี่ต้า มาเตะแล้วก็จับ neckbreaker ครับผมนี่ถือเป็นท่าไม้ตายเลยนะพี่ต้า มา อย่างนี้ต้องแหกขา moonsault ครับผม สวยงามอลังการล้านแปด นับสามครับผม โอ้โห ยังไงคนที่สามอ้าวดัสตี้โรดลงก่อนเลยตำนานครับผมอ้าวเต้นอะไรของลุงเนี่ยลุง จะกากเหมือนพี่โคดี้หรือเปล่าฮะ เฮ้ยผมไม่ได้โอ้ย แม่โคตรว่า ผมไม่ได้หมายถึงโคดี้ในปัจจุบันนะ หมายถึงโคดี้ในยุคก่อนอะ โอเค มา ลุงเต้นอะไรของลุงลุงรู้จักเก้าอี้ไหมลุงฮะลุงรู้จักไหมเก้าอี้อะอ้าวอะไรเนี่ยโอเคต่อยไป จับ throwback ครับผมลุงเป็นไงอ้าวโอ้โหลุงไม่เจ็บเหรออ้า ใส่ท่าอะไรเนี่ย Starship Pain ทำเพื่อ มาจับอ้อมหลังมา แล้วก็ neckbreaker อ้าวลุงไม่เจ็บเลยอ่ะลุงโอ้ลุงโคตรอึดเลยอ้าวนี่ไปกิน dropkick อ้าว ลุงลุกขึ้นมาอีกแล้วอ่ะลุงโอ้โห หมดทางแล้วลุงมา neckbreaker ไปอีกทีดูดิเป็นไง ลุงก็ลุกขึ้นมาอีกอ่ะโอ้โห ไม่น่าละอ่ะเอาศอกไปกินก่อนลุงมาตบเข้าไปแล้วก็กระโดดถีบครับผม ดูดิ แม่งลุงไม่เป็นอะไรเลยอ่ะลุงไม่เป็นอะไรเอาเก้าอี้โอ้โหเอาลุงแย่งเก้าอี้ว่ะลุงอะไรลุงเก้าอี้มันเป็นของผมลุง นี่ลุง ลุงต้องเจอท่าทิ้งศอกลุงเอ้ยเป็นไงอ้าว ลุงไม่เจ็บเลยว่ะเฮ้ยลุง อ้าวโดนไหมเนี่ย โอ้โห ลุงแกอึดอึดจังวะลุงโอเคเตะลุงตบลุงต่อยยังไง จะต่อยเหมือนดัตตี้รูทแล้ว เอ้ดัสตี้หรือดัสตินเนี่ยดัสตินมันโกดัตใช่ไหมโอเค หรืออเมริกันดีมเฮ้ยหรือ The American Night Dream เนี่ยไม่แน่ใจครับผม แต่ที่รู้ๆตอนนี้จับ neckbreaker ครับผมอ้าวลุงลุกขึ้นมาอีกแล้วอะลุงมา มาลุงอ้าวถ้าไม่ตายหมด เตะซะเลยลุงโอ้โหดูดิลุงไม่เป็นอะไรอะเอนซากุริอ้ายทำเพื่ออะไร โอเคเตะลุงเข้าไปแล้วก็ dropkick ไปอีกที ดูดิลุงแกไม่เป็นอะไรเลยวะเฮ้ยลุง ลุงเจ็บได้แล้วนะลุง เออดูดิลุงยังเต้นโชว์เลยลุงนี่ลุงรู้จักนี่ไหมไม้ค้อนอะนี่ที่เป็นเฮดอะลุงรู้จักไหมฮะเดี๋ยวจับเพชรดีกรีเลยนี่ลุงเดี๋ยวนะลุงโดนค้อนหล่นไม่เป็นอะไร เออ อ้าว โว้ อะไรของลุงนี่อ้าวตีก็ตีไม่โดนอ้าหา โดนเหมือนที่เป็นเฮดเลย facebuster ลุงฮะลุงเอานี่ไปแดกลุง นี่กินไปนี่มา จับเสียบเข้าขาแล้วลุง ลุงแน่ขอเต้นโชว์หน่อยเมื่อกี้ลุงเต้นโชว์ผมใช่ไหมนี่ลุงเจ็บละดิเจ็บละดิลุกขึ้นมาดิลุงแน่โดนแบบนี้ลุงลุกไม่ไหวอ่ะบอกเลย นี่มาลุง เดี๋ยวผมจะจับตังลุงนะลุงนี่จับยกแล้วก็ ท่าอะไรวะ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นท่า back suplex นะ bulldog เหรอหรือ facebuster ไม่แน่ใจนะเหมือนผมเคยเห็น เจ๊พาที่ใช้นะท่าเมื่อกี้อ่ะเฮ้ยลุงถ้าไม่ตายผมขึ้นแล้วลุงลุง โอเคมาลุงนี่ถ้าไม่ตายผมเลยนะลุง นี่ neckbreaker เข้าไป ไม่รู้ท่าอะไรมา Starship อ้าว Starship ว้าว โอ้ ลุงช่วยนอนให้ตรงหน่อยได้ไหมลุงโอ้อามาต่อยหน้าลุงอยากเห็นลุงหัวแตกอะลุงลุงอยากหัวแดงไหมลุง หืม ไม่ตบเข้าไปตบตบตบอ้าวตบไม่โดนมาจับเวียงไปอัด turnbuckle เลยลุงอ้าวทำไมลุงไม่ไปอ่ะลุงโง่อะไรของลุงนี่ อือหือ ลุงแกปั้มไม่เป็นหรือไงลุงมาลุง ขอหน่อยนะนี่ leg drop ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ หักขาก็แล้วกันมาจับทิ้งศอกเอ้ยศอกเข้าไปแล้วก็เตะ แล้วก็ตบแล้วก็เตะแล้วก็กระโดดถีบ ลุงอย่าลุกนะลุงนี่ Shooting Star Press ลุงนับหนึ่งนับสองอ้าวลุงทนได้ว่ะลุง เดี๋ยวนะอ้าวเอาไปกิน throwback อีกทีดิลุง แหมไม่ค่อยมั่นใจแล้วโอ้ยโดนลุงต่อยว่ะ ลุงลืมเจ็บอ่ะลุงโอ้อ้าวเตะลุงเข้าไปมานี่ถ้าไม่ตายผมเลยนะลุงนี่ใส่เข้าไปอีกรอบแล้วกี่รอบแล้วเนี่ย 3-4 รอบแล้วนะถ้าจำไม่ผิด มาจับบิดแขนลุงลุงยังไงลุง อย่างนี้ลุงต้องโดนนี่โยกแบบนี้ลุงรู้ใช่ไหมไม่ใช่ suplex หรอกลุงทิ้งไปแบบอ้าวลุงลุกขึ้นมาเฉยเลยอ่ะลุงนี่เอาเก้าอี้ไปกิน ลุงถึงกับร่วง มาผมขออีกทีนะลุง ติดเชือกนั่นไงว่าแล้ว โอ้อะไรวะนี่เฮ้ยเฮ้ยสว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 ยเดี๋ยวนี้ต้องปิดฉากด้วยท่าไม่ตายนี่ลุงลุงต้องตายแล้วนะลุงปัจจุบันลุงแกเสียชีวิตไปแล้วนะโอเคนับ3แล้วครับผม และผู้ชนะก็คือ John Morrison วันนี้เป็น handicap match นะครับผมแม่ นี่เป็นไงปิดฉากตำนานเป็นที่เรียบร้อยครับผม นานจริงๆครับผมกว่าจะชนะได้ ขอประกาศผู้ชนะอีกทีครับผม จอห์นนี่เดฟ เอ๊ะ จอห์นนี่ไนโตเฮะอ่ะถูกแล้วแกมีหลายชื่อจริงๆงั้นถ้าผมเรียกสลับไปสลับมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแม่บอกเลย ลูกหลานแกไม่ยอมแน่นอนครับผมไปกระทืบพี่แกแบบนี้โปรดติดตามตอนต่อไปจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน see you again.